คนลาว ด่ามันเนี่ยด่า ไหนลาว มาเลยเราเล่น
ดีเลย ไอ้เหี้ยยังแม่งเอาไปไหนวะ โอ้ โอ้ยยิงเนื้อเหี้ยเลย ที่ออกมาให้เรากลางว่ะ เท้าต้องพัง เจ็บนิ้วเหี้ย ใช่ปะ แม่คนปาก เหี้ยยังแก่เลย โอ้ย จะให้เงินทางไง ทำอะไรมึงเอากำมือ กำมือดิกำมือดิ
เฮ้ยถ่าย จะไปลงยูทูบ
โอ้ยทำไมแน่นจังวะ เจ้าออกอ่ะ จ่อเหี้ยกูเป็นคนเนี่ยโอ้ย
อย่าไปตีมัน ตอนเนี้ย
โอ้ยไอ้อยู่
อย่าไปตี
โอ้ยมันพอเลยเอาไม่ออกไอ้ยอมแพ้ไอ้เหี้ย
มันยอมแพ้ตั้งแต่ตอน
เจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
มันยอมแพ้ตั้งแต่กูยังไม่
มือเขียวเลยไอ้เหี้ย
ยอมแพ้ตั้งแต่กูยังไม่ทำมันอะไร
มึงมันรัดกูดีเหี้ยเลยเอาออกไหม
กูยังพอทำออกได้
โอ้ยอ่ะ
แต่ถ้าเรื่องดึงแขนออกมึงดึงไม่ได้แน่นอน
อันนี้ออกลองอันนี้ก็ให้กำมือดิกำมือกำมือกำมืออย่างนี้ดิอันนี้ออกเหมือนกันนี่แหละดูกัน ไหนความรู้สึก
ไอ้เก่งหมดอารมณ์ควาย
แบบนี้ มึงเจ็บปะ
ดูดิเฮ้ยกูจะมัดต่อไอ้เหี้ยมึงเก่งกาจมากเลย
มา
เหี้ยเยอะแยะ
กำมือเดี๋ยวกูให้กำมือ เมื่อกี้นี้นะรู้สึกเบาถึงแล้ว
ไอ้ทำเหี้ยเป็นเลือดกูไอ้สัตว์เอาเป็นเลือดนี่เป็นเลือดกู มันยังไม่วิ่งเป็นเลือดอ่ะ